บทที่สิบแปดพรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาถ ปินทิกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ ภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะพาหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารทายะเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเม เอกาทัสสะ สุขัง สุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปาปกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอคิวาวิสังวาสัทถังวากมติ ตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีทติ อสัมมุละโหกาลังกโรติอุตริงอปติวิชันโตธัมมะโลกูปโคโหติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารทายะเออิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขาอัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัจจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิปัจจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปานาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปุคลาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพอัฏฐปาวะปริยาปนาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขียตนังปริหารันตุติ อิเมหิปัจจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะมิหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทธิโย อเวราอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอนาริยาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพวินิปติกาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุติ อิเมหิสัตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมายะทิสาสัตตา อเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติยายะทิสายะปานาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปานาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะปานาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวลาอภยาปชา อนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปานาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปานาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะภูตาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะภูตาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิอนุทิสายะภูตาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตะ ปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพพาปุรัตถิมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพพาอุตรายะทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพพาทักขินายะทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุ สัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพพาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปุริปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพเหติมายะ ทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีคาสุขีตนังพระหรันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพปุรัตติมายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะมนุสสาอเวลาอัพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพปุรัตติมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะมนุสสาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสสาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีตนังปะหะรันตุสัพเพทักขินายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาอภยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพเหติมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปติกาอเวลาพยาปชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหะรันตุติอิเมหิทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพ สังสัตตานังปีละนังวัชเชตวาอปีละนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปา อนุปคาเตนะ สันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุ มาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตตตาโหตุ มาทุกขิตตาติอิเมหิ อัฏหากาเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจต ยะตีติเจโตสัพ พะพยาปาทะปริยุทธาเนหิ มุจจตีติวิมุตติเมตตาจะเตโตเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหม วิหาร ภาวนานิทิตานิทิตา บทที่สิบเก้าเทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา บทที่ยี่สิบ สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุวรรณะสุขะพละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน